วันนี้เรามาที่ ตำบลทุ่งคอกนะครับ อันนี้เจ้าของเปิดแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะทำการ สอนการตัดอ้อยนะครับในวันนี้นะครับ สังเกตนะครับอ้อยสูงมากครับอ้อยค่อนข้างสูง ครับสูงมาก เดี๋ยวเราทำการสอนตัดหน้าข้างบ้านของลูกค้านะตอนนี้นะครับ ระยะห่างของร่องนะครับ 1.50 เมตรนะครับ ประมาณ 1.50 เมตรเซนติเมตร ประมาณ 1.50 เมตรนะครับความสูงก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะดูออกหรือเปล่าก็อ้อยค่อนข้างยาวแล้วก็สูงดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเทสให้ลูกค้าดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ดูซิว่าเครื่องตัดอ้อยที่เราเอามาส่งมอบลูกค้าแล้วก็ทำการสอนตัดนะครับประสิทธิภาพ อย่างหลายๆท่านก็ดูจากหลายๆคลิปแล้วนะครับ ดูจากหลายๆคลิปแล้วก็เห็นในคลิปแล้วนะครับ วันนี้ผมมาที่บ้านลูกค้าเพื่อมาส่งมอบเพื่อให้เห็นการใช้งานจริงนะครับการใช้งานจริง ว่ามันทำงานเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเอาเครื่องตัดรุ่น F16 มานะครับเครื่องตัดรุ่น F16 นะครับ มาส่งมอบให้ลูกค้าแล้วก็มีเกลียวหน้านะครับเป็นตัวประคองนะครับ แต่ท่านเจ้าของบอกว่าอ่ะติดมาหน่อยก็ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนับสนุนว่า เกลียวหน้าจะตัดอ้อยล้มได้นะครับ แต่สามารถที่จะช่วยประคองได้สามารถที่จะช่วยประคองได้ เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวให้มาตัดที่แปลงตรงนี้ก่อนนะครับว่า แปลงตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านนะครับทำการฝึกแล้วก็สอนการตัดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเครื่องในราคา รุ่น F16M ราคา 350,000 นะครับ F16M ราคา 350,000 มันตัดอ้อยประมาณนี้นะครับ มันตัดได้ ค่อนข้างที่จะได้ปริมาณมากแล้วเราไม่ต้องแปลงรถไถนะครับ อันนี้ร่องที่2นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเป็นคนตัดเองนะครับ ตอนนี้ก็ เราฝึกการตัดโดยเจ้าของนะครับ ตอนนี้ช่างเราที่ยืนเกาะอยู่นะครับ ยืนเกาะอยู่ก็กำลังอธิบายนะครับวิธีการใช้งาน นะครับของเครื่องนะครับ หลังจากนั้นแล้วเจ้าของเนี่ยร่องนี้ก็จะตัดเองนะครับ ตอนนี้เจ้าของก็เข้าแล้วครับเข้าตัดแล้ว ก็เท่านี้เองครับก็ตัดได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ตัดไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็สามารถตัดได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ พอลงกระบะมาสุดเราก็ถอยหลังนะครับเพื่อจะนำอ้อยที่ตัดแล้วมากองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแปลงแล้วมันวนตัดได้มันจะง่ายครับถ้าเกิดว่าแปลงใหญ่ๆเนี่ยเราก็เปิดแปลงเปิดตรงกลางไว้เลยแล้วก็ตัดออกซ้ายออกขวาจะง่ายครับ ครับ
ออกซ้ายออกขวาเลยนะ
ใช่ วันหนึ่ง100 ตันก็ตัดได้ครับสบาย ใช่ตัดไวมากครับ อันนี้เพียงแค่สอนให้เจ้าของแบบขับให้รู้รอบแค่นั้นผมมีหน้าที่มาสอนให้เจ้าของเนี่ยให้รู้รอบว่า มันตัดเนี่ยรอบมันพอดีมันจะกองเป็นแบบนี้มันจะลงกระบะดี ให้เจ้าของใช้งานก่อนให้เป็นก่อนหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะปรับของเขาเอง แล้วนะครับ อันนี้ก็ต่อที่ตัดแล้วนะครับ ต่อที่ตัดแล้วก็ จะ สวยงาม ตอนนี้ก็จะสวยงามมากนะครับ อันนี้เจ้าของทำพื้นที่ไว้ดีด้วยก็เลยทำให้เราตัดง่าย แล้วก็ขับได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ทางทีมช่างเรามาสอนตัดเรียบร้อยแล้วครับทีมช่างเราอยู่นู่นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราสอนตัดไปรอบแรกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือจะให้เจ้าของ นะครับให้เจ้าของขับตัดเองนะครับเจ้าของขับตัดเองตอนนี้เจ้าของก็ กำลังจะทำการตัดเองนะครับตัดเองเพื่อเรียนรู้กับรอบของ เครื่องตัด นะครับว่ารอบเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะคอยติดตามดูนะครับ วันนี้ก็อากาศนะครับ ค่อนข้างที่จะ โอ้โห อย่าให้บอกเลยครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ เป็นฤดูการเก็บเกี่ยว นะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดของบริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัดนะครับตั้งอยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ ยังมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในเขตพื้นที่นะครับตัวแทนจำหน่าย นะครับในเขตพื้นที่นะครับ ท่านใดสนใจเครื่องตัดที่พ่วงท้ายรถแทรกเตอร์นะครับก็ติดต่อมาที่นะครับบริษัทช้างแทรกเตอร์นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านเลยนะครับโทรสอบถามได้นะครับ ในส่วนของเครื่องตัดนี้นะครับ เป็นระบบการตัดลำที่มีสายพานคือเป็นระบบ การตัดลำทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่ด้านหน้าด้านหลังรถไถอยู่ข้างๆรถไถอะไรก็คือถ้าใช้สายพานลำเลียงแบบนี้ก็จะเป็นระบบตัดลำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการตัดลำนะครับของช้างแทรกเตอร์ทำเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงท้ายรถไถเพราะฉะนั้นรถไถไม่ต้องแปลงนะครับ ส่วนที่สำคัญของเครื่องตัดก็คือสามารถตัดอ้อยได้ปริมาณเท่ากัน อัตราการร่วงหล่นมากหรือเปล่าอัตราการร่วงหล่นใช้ได้ไหมตัดอ้อยได้ปริมาณเท่าไหร่ อันนั้นคือข้อพิสูจน์นะครับไม่ได้พิสูจน์ว่าเครื่องตัดอ้อยราคาแพงจะทำงานได้ดีกว่าอันนั้นแค่เราคิดเอาเองเท่านั้นนะครับแค่เราคิดเอาเองว่ามันแพงกว่ามันน่าจะตัดได้ดีกว่าแต่นะครับ ระบบตัดลำคือที่มีสายพานลำเลียงแบบนี้นะครับก็คือเป็นระบบตัดลำเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าทำงานได้แค่แบบเดียวกันมันก็ เท่านั้นนะครับมาทำงานได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหา ว่ามันจะตัดได้หรือไม่ได้อันนี้ก็พอแล้วนะครับ ตัดก็สามารถตัดได้อย่างง่ายดายแบบนี้นะครับ เจ้าของก็ตัดชิวๆเลยนะครับวันนี้เป็นการตัดวันแรกนะครับการตัดวันแรกการสอนตัดวันแรกนะครับ โอ้ครับกองแรกนี่กองเบ้อเร่อเลยครับ แต่สังเกตนะครับว่า กองอ้อยเรากองสม่ำเสมอมากเลยนะครับ กองอ้อยที่เรากองนะครับโคนจะเสมอครับ เนี่ยกองโคนจะเสมออย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คืออ้อยที่กองเสมอนะครับ อ่ะ ต่อก็ผ่านครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นี้ต่อไปเราก็จะตัดเป็นกองต่อไปครับตัดกองต่อไป ก็จะตัดง่ายๆอย่างนี้ครับอ้อยค่อนข้างหนานะครับอ้อยค่อนข้างหนา อันนี้อ้อยประมาณกี่ตันครับ ถ้าความหนาประมาณนี้กี่ตัน
เนี่ยนะ
ครับ กี่ตันต่อไร่
เนี่ยน่าจะได้
20
5 ตัน
15ได้ไหม
น่าจะ15 16 5 16 17
อ๋อ 15 16 17 ตัน โอเค นี่อ้อยประมาณ15 ตันนะครับ ไม่รู้ถึง20 ตันหรือเปล่านะครับต่อไร่อันนี้คือเจ้าของบอกมานะครับ ส่วนวิธีการตัดเราก็ตัดอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับอันนี้อ้อยจะหนาหน่อย อ้อยหนาแล้วก็มีปริมาณค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ อันนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเครื่องตัดของบริษัทช้างแทรกเตอร์เราเนี่ยครับสามารถที่จะตัดอ้อยหนาได้ตัดมีทั้งใบก็ได้นะครับ ไม่มีการติดขัดนะครับตอนนี้ก็เราฝึกให้เจ้าของนะครับเนี่ยนะครับ เต็มกระบะเลยครับเรียกได้ว่าเต็มเต็มเต็มนะ เนี่ยทิ้งกองก็ทิ้งได้อย่างง่ายดายนะครับ ทิ้งขวางร่องนะครับ อย่าหาทำนะครับทิ้งตามร่องครับอย่าหาทำนะครับทิ้งตามร่องเนี่ยครับ เราต้องทิ้งขวางร่องเท่านั้นครับเพราะว่าปกติเราตัดอ้อยเราก็ทิ้งขวางร่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราเป็นการฝึกการตัดนะครับ ของเจ้าของนะครับ วันนี้เราก็ถ่ายกันยาวๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นการสอนตัดนะครับ เราก็ถ่ายว่าวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ รถของเจ้าของเป็นรถของ รถไถฟอร์ดนะครับ6640นะครับ6640นะครับบ้านเขตนี้นะครับเขตทุ่งคอกสองพี่น้องนะครับทางเขตกาญจนบุรีเนี่ยก็จะใช้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นรถแทรกเตอร์ที่ มีความทนทานนะครับแล้วก็ เป็นรถที่มีขนาดใหญ่ครับตัวนี้น่าจะประมาณ90แรงม้านะครับ90แรงม้า ก็เจ้าของก็ ตัดนะครับเราสังเกตดูนะครับให้ปากมันอยู่ตรง ระยะ ปานพ นี่โล3ก็พอดีนะ โล 3ก็พอดีนะ
ประมาณ น่าจะยอดเกี่ยวได้20 ตันครับเมื่อกี้
อ๋ออันนี้20 ตันนะครับ ประมาณนั้น
ได้20 ตันได้
ประมาณ
ยอดเกี่ยวเมื่อกี้ประมาณสัก18ได้
18
19ได้
โอเค ก็เยอะนะ ทีนี้ เจ้าของก็จะหาวิธีการทิ้งกองให้คีบง่ายนะครับหาวิธีการทิ้งกองทิ้งยังไงให้คีบง่ายอันนี้แล้วแต่เจ้าของนะครับว่าเราจะทิ้งแบบไหนนะครับเราจะทิ้งแบบนี้ เราทิ้งให้ตรงกันนะครับทิ้งให้ตรงกัน ก็จะง่ายเจ้าของบอก18 ตัน20 ตันไม่ขาดครับ หลังจากปิดฝาแล้วก็เดินหน้าตัดต่อครับอันนี้ตัดเร็วมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อ้อยค่อนข้างที่จะหนานะครับค่อนข้างที่จะหนา นี่เป็นผลงานของบริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีจำกัดนะครับ โอ้โห อ๋อโอ้โหแป๊บเดียวเต็มอะ แป๊บเดียวเต็มนี่แปลว่าปริมาณอ้อยที่ใช้ได้ แปลว่าปริมาณอ้อยที่ใช้ได้นะครับ แป๊บเดียวเต็ม ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าของจะเอามาทิ้งกองรวมกันแล้วนะครับทิ้งกองรวมกัน โอ้วันนี้เจ้าของ กำลังจะตัดอ้อยเป็นวันแรกนะครับกำลังจะตัดอ้อยเป็นวันแรกนะครับ ก็ happy ครับ นะครับ การทำงานของเครื่องจักรก็ มีร่วงได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่ ห้ามร่วงเยอะนะครับต้องห้ามร่วงเยอะนะครับเพราะว่าถ้าปริมาณการร่วงค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย มีอัตราการตกหล่นสูงนะครับแล้วเราก็จะทำงาน เมื่ออัตราการตกหล่นสูงเราต้องตามเก็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่เครื่องของบริษัทช้างแทรกเตอร์ท่านดูแล้วกันครับว่าอัตราการตกหล่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ อันนี้แค่ขนาดฝึกตัดนะครับถ้าคนชำนาญก็จะตัดได้ดีกว่านี้นะครับ อ่ะเราพาดูประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะปล่อยให้เจ้าของตัดแล้วนะครับปล่อยให้เจ้าของตัดเองแล้วนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานของเครื่องตัดอ้อยของบริษัทช้างแทรกเตอร์จำกัดครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.